ไม่ชัดใช่ไหม ยากเหมือนกัน ถึงจะห้องเราหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน Patu พาทำนะคะ วันนี้ก็พามา ร้อยดอกรักกันนะคะ เอาไว้บูชา งาน สรีริกธาตุที่ที่จะมาบรรจุในยอดของพระเจดีย์นะคะ บ้านก็รับหน้าที่ทำ ดอกรักนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาทำดอกรักกันนะคะ ร้อยดอกรักกัน นี้ อะไรลูกอะไรนะ อะไรนะ เอาแล้ว มาร้อยกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ ร้อยต้องเอา ใส่ ขัดด้วยไม้จิ้มฟันนะ เพราะว่าถ้างั้นมันจะไม่อยู่ ใช้ ด้วยมือตัวเอง ใช้ ได้ คือ ได้ไนล่อนนะคะ <coughs> ได้ไนล่อน เอามาลองดูก่อน มียาดมด้วย มัน ถุงนี้จะได้ทั้งหมดห้าเม็ดนะคะ ห้า ห้าเม็ด เข้าใจห้าเม็ดเนาะ จะโรยไว้ตรงนี้ก่อนโรยไว้เยอะๆนะคะ จะโรยไว้เยอะๆก่อนเอาเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งก็ได้โอเคแล้ว ให้มันได้ยาวที่สุด มันได้ไนล่อนนะได้นี่คือเอาไว้เขาจะเอาไว้ทำอะไรนะ ก็ถือว่าจะมัดด้วยอันนี้ไว้ก่อนนะคะ มันจะกลัวมันหลุดเนาะ ไม้จิ้มฟันนะ ขัดไว้ก่อน เพราะว่าเวลาเขาจะเอาไปไปไปใส่ในอ่ะ <coughs> ในเพราะว่าทำเป็นสี่มุมนะคะ ทำเป็นสี่มุมอ้าว ใช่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  มันต้องไปขัดตัวสุดท้ายเราจะไปขัดตัวนี้ ต้องไปขัดตัวนี้ไว้นะคะ นี่เราต้องขัดตัวนี้ไว้นะ ตัวนี้นะ นี่นะคะ ไฟไม่ไฟไม่ได้ไฟไม่ถึง ใช้ ซึ่งดีนะ ก็จะใช้ เข็มร้อยมาลัยนะคะ ได้หรือเปล่า ขอบคุณนะคะสามร้อยล้านดวงตา ที่อยู่ด้วยกัน แล้วจากบัวก็อยากชิม อืมอืมอืม ไปลงไป ยาว แบบนี้นะแล้วก็ร้อย ไปเรื่อยๆนะคะ ยาวเด้อ แล้วก็ร้อยไปเรื่อยๆ ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจ ยาวยาวยาว นี่นะคะเราก็ร้อยไปเรื่อยๆ ยาว ดูนะ ยาวจะได้เอาไปอยู่ข้างนอกแน่ๆเลย ตัวนี้จะเอาเข้าไว้ข้างในก่อน ตัวขวดจะมา ได้ ขอบคุณนะคะ สามร้อยล้านดวงตาที่อยู่ด้วยกัน กำลังเนาะ กี่นาทีแล้ว ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ ลงไปเรื่อยๆ ถ้าทำยาวๆมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็ต้องดูก่อนว่าเป็นยังไงแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจกัน อ่าใครเนาะ สวัสดีค่ะคุณบี จะทำเอ่อ ดอกรักไปถวายอ่า จะมีงาน เอ่อ จะมีพิธี ยกเอ่อ บรรจุสารีริกธาตุ บรรจุสารีริกธาตุในพระเจดีย์ ที่วัดป่านาคนิมิตรนะคะวันวันที่สิบเอ็ดเนาะ น่าจะเป็น ไม่รู้ว่าจะ แต่ว่ามัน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 มีในเพจอะสกลนครเนาะ ในเพจสกลนคร แต่เพจข้างนอกไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าในในใน ในเฟซเนาะ แต่เป็นอ่างานใหญ่นะคะน่าจะ น่าจะออก ทีวี อยู่กับตัวป่วน ตัวป่วนทำอะไรก็ไม่รู้ เออ ใจเย็นๆ แต่ต้องและที่บ้านก็รับทำอ่ะรับ เอาดอกทำดอกรัก ที่โรงพยาบาลเขาทำ พับใบเตยเนาะก็เลยเอาถ้างานก็ที่บ้านก็จะเอาตรงนี้ก็แล้วกัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวาน เลยรีบทำกับข้าวตั้งแต่เช้านะคะตั้งแต่ตีตีสามเนาะ ใจเย็นๆนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจดื้อนะคะ ต้องไปเรื่อยๆ ตัวตัวเล็กก็อยากจะออกไปข้างนอก เดี๋ยว สักครู่ เพราะว่าแมวเนี่ยเขาจะชอบกินเส้นนะ ก็เห็นเส้นไม่ได้นะ ถ้าเป็นแมวเขาจะชอบกินเส้นเราก็ต้องระวังเด้อนะคะถ้าเลี้ยงแมวนะ ถ้าเลี้ยงแมวเนี่ยแมวเนี่ยชอบกินเส้นนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจทำบุญด้วยกันค่ะ มาแล้ว วันนี้ลมไปไหนหมดก็ไม่รู้ลม วันนี้ลมหายเลย นะคะ จะเสร็จไหมนี่ ห้าถุง ห้าถุงนะห้าถุงไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ จะทำถุงถุงเอ่อ ถุงหนึ่งจะได้ห้าเม็ดนะคะ เพราะว่า นี่มันก็เซนหนึ่งเนาะ เขาบอกว่าเอ่อห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยดอกห้าร้อยดอกก็ประมาณเอ่อ ก็จะได้ประมาณห้าเม็ดเนาะ เซนหนึ่ง นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ Patu ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ